ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกและก็แฟนๆช่องสูตรเด่นพารวยครับ วันนี้ก็มาเจอในคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปวันที่ งวดวันที่30 ธันวา 64นะครับก็เป็นเลขวิ่งนะครับ2ตัวมาตัวนะครับก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ก็เดินดีมาก็ใช้ได้นะครับก็เข้ามาหลายงวดก็ เอาไปเป็นแนวทางนะครับ เผื่อว่า เราจะซื้อลอตเตอรี่สักใบก็ อย่าให้ขาดนะครับภายใน2ตัวอย่างน้อยประมาณ1ตัวนะครับก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับก็เป็นคำเตือนนะครับคำเตือนก็เหมือนเดิมนะครับสูตรนี้ก็ เป็นการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่แนะนำหรือชักจูงให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ขอให้สมาชิกและท่านที่ติดตามโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับสถิติของเราก็เข้ามาหลายงวดนะครับนี่ก็270ล่าง05เราก็ได้มาครับ หลักหน่วยบนหน่วยล่างบวกกันนะครับหน่วยบนหน่วยล่างบวกกันแล้วก็ได้เท่าไหร่ครับได้5 5บวก0นะครับ5บวก <coughs> หลัก10ล่างนะครับ ก็ได้เท่าไหร่ครับได้5กับ4นะครับลดแต้มลงนะครับ เลขที่ออกมาครับ787ล่าง556นะครับเราเข้าที่5นะครับเข้าที่56นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ หน่วยบนหน่วยล่างบวกกันนะครับก็ได้เท่าไหร่ครับได้3ครับ3บวก5ครับ3บวก5ก็ได้8กับ7นะครับเลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมาก็272ล่าง18นะครับเราเข้าที่ เลข7แล้วก็เลข8นะครับเข้าทั้ง2ตัวนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ตามสถิติก็เข้ามาหลายงวดนะครับก็ให้สมาชิกได้เอาไปเปลี่ยนแนวทางนะครับ ซื้อลอตเตอรี่สักใบก็อย่าลืมนะครับอย่าขาดภายในเลขที่2ตัวมาตัวนี้เนาะอย่างน้อยก็ ยังไม่หลุดนะครับก็ยังมีโอกาสเดินต่อหรือไม่ก็ <laughs> ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ งวดนี้ก็เลขที่ออกมา475ล่าง79นะครับเราก็เอา5กับ9มาบวกกันก็ได้4นะครับ4บวก7ครับ ก็ได้1กับ0นะครับเลขที่ออกมาครับ935ล่าง90นะครับเราเข้าที่เลข0นะครับ แล้วต่อมาครับ ต่อมาก็เข้าที่เลข3ครับต่อมาก็เข้าที่เลข2นะครับ เข้ามาก็เลข3นะครับ แล้วต่อมานี่ก็037ล่าง95เราเข้า ที่เลข1นะครับเลข1เลขที่ออกมาคือ76157นะครับเราเข้าที่เลข1นะครับ แล้วงวดที่ เลขที่ออกมาครับ761ล่าง57นะครับเราได้มาคือ8บวก5ได้3กับ2นะครับ3กับ2เลขที่ออกมาครับ2 5 8ล่าง82นะครับเราเข้าที่เลข2นะครับ แล้วก็งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้ววันที่16ธันวาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ258ล่าง82แล้วก็2กับ8บวกกันได้0นะครับ0บวก8ได้8กับ7นะครับ ตัวเลขที่ออกมาครับเลขที่ออกมาคือ2 3 5ล่าง83เราเข้าที่เลข8นะครับ แล้วมางวดนี้นะครับงวดนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับก็ หน่วยบนหน่วยล่างบวกกันได้เท่าไหร่ครับก็ได้8นะครับ8บวก8ครับได้6กับ5นะครับ6กับ5ก็ มีโอกาส เดินต่อหรือจะหลุดก็ให้สมาชิกได้เอาไป วิเคราะห์แล้วก็ เป็นแนวทางนะครับ ก็เป็นเลขวิ่งนะครับ ก็ ถ้าสนใจก็ หรือไม่ก็ซื้อลอตเตอรี่สักใบก็อย่าหลักขาดนะครับ5กับ6 6กับ5นะครับอย่างน้อยก็มา1ตัวนะครับ ถ้ากันไว้สักตัวหนึ่งก็ดีนะครับกันเป็นเลข7นะครับ ว่า วันนี้น่าจะมี7นะครับก็ขอให้สมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับ ครับทีนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ